เดี๋ยวจะให้ดูแปลงผักขนาดย่อมๆของท็อปก่อนนี่ก็จะปลูกเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยปากหม้อก็จะมาทำแบบนี้แหละทุกคน
ไม่ได้ ให้เขาโตก่อนปากหม้อ
มาเล็มตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ปากหม้อ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเลี้ยงไส้เดือนกัน ไส้เดือนของเราอยู่ในถุงนี้นะทุกคนฮานอยรู้ไหมอะไรอยู่ในถุงนี้ ไม่รู้หรอกเดี๋ยวถามก่อนใครในที่นี้กลัวไส้เดือนบ้างยกมือขึ้นท็อปก็ยกมือนะทุกคนเพราะว่าตอนเด็กๆอะท็อปกลัวไส้เดือนนะเพราะว่าเพื่อนกลัวก็เลยกลัวตามทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไส้เดือนเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะและเขาก็มีประโยชน์มากด้วยไม่ว่าจะกินแบบสดๆหรือว่ากินแบบดิบๆอันนั้นไม่ใช่ทุกคนประโยชน์ที่ท็อปพูดถึงนั่นก็คืออึของไส้เดือนนะ แต่ก่อนที่ท็อปจะพาไปเลี้ยงไส้เดือนที่อยู่ในถุงนี้นะทุกคนเดี๋ยวท็อปจะมาบอกก่อนว่าทำไมท็อปถึงจะต้องเลี้ยงไส้เดือนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะมีแปลงผักเป็นของตัวเองแล้วเย้
ก็คือซื้อเมล็ดผักมาปลูก
ใช่นี่ก็คือเมล็ดผักที่ท็อปซื้อมาปลูกนะทุกคนส่วนมากผักที่ท็อปซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกผักสลัดนะทุกคนแล้วก็จะมีอันนี้เลยทีเด็ดเลยกะหล่ำปียักษ์อันใหญ่เท่านี้เลยนะทุกคนแล้วก็ตะกล้องไปสั่งอะไรมาเนี่ยอ่านชื่อยากมากเลยเนี่ยบาบาจิจตาตาท่าคืออะไรเหมือนเบจิต้าไหมดราก้อนบอล
มันไม่ใช่ผักอันนี้แต่มันเป็นต้นแบบสวยงาม
โอ้แล้วเขาเขียนตรงนี้ทุกคนเห็นไหมระยะการเก็บเกี่ยว 7 ถึง 10 ปี
มันต้นใหญ่ไง
เรากิน โหต้นใหญ่มาก
เนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะบอกใช่ไหม
ใช่พวกนี้ก็จะบอกเนี่ยว่าอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ60 วันฮานอยอันนี้ยังกินไม่ได้อันนี้ยังเป็นเมล็ดยังไม่เป็นผัก เอามีจับตูดตัวเองขึ้นมาด้วยโอ้เท่นะเนี่ยเราไอ้ตก <laughs> สนมากเลย
ทำอะไรอ่ะ
ตัวอ่อนโอ้ยตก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 เล่นอะไรก็ไม่รู้ฮานอยเนี่ยเอาหัวแตกนะนี่เอาอะไรของฮานอยเนี่ยอยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ยเราเนี่ยเกาหัวเลย
เอาไปเร็วไปปลูกผัก
ไปปลูกผักเอาถืออันนี้ไป butter can เนี่ยแล้วก็ไปปลูกด้วยของหนูนะที่หนูเนี่ยอันเนี้ยไป ไป ผักพวกนี้นะทุกคนเราก็จะเอาไว้ปลูกกินเองแล้วก็สำหรับเด็กๆในบ้านของท็อปนะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลี้ยงไส้เดือนกว่าเราจะเอาอึของเขาเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแล้วทำไมฮานอยต้องห้อยหัวด้วยเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ก่อนที่เราจะไปทำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะทุกคนเดี๋ยวท็อปจะให้ดูแปลงผักขนาดย่อมๆของท็อปก่อนนี่ก็จะปลูกเป็นพวกพืชผักสวนครัวนะซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยปากหม้อก็จะมาทำแบบนี้แหละทุกคน
ไม่ได้ ให้เขาโตก่อนปากหม้อ
มาเล็มตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้ปากหม้อ เดี๋ยวแปลงผักปลาหมดเกลี้ยงเวลามารดน้ำนะทุกคนท็อปต้องแอบปากหม้อมาไม่งั้นต้นไม้ของท็อปเนี่ยไม่ทันโตแน่เลยแล้วปากหม้อก็ชอบกินอันนึงมากทุกคนชอบกินกะเพรามากเลยนะเนี่ยกะเพราแบบเนี้ย
กะเพราแดง
หอมๆ ใช่ปากหม้อชอบมาก โอ้ โหกินแบบความเร็วแสงหมดเกลี้ยงเลย
ถ้าปล่อยปากหม้ออยู่แป๊บเดียวคือ
โกนเลยไม่โตแน่เหลือแต่ตอ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกกะเพรานะทุกคนแล้วก็มีต้นพริกนี่พริกเราออกเป็น
นี่ไงพริกออกแล้วนะนี่
ใช่เป็นเม็ดๆแล้วนะทุกคน
อันนี้พริกขาว
อันนั้นพริกจินดายังไม่มีเมล็ดนะทุกคนแล้วก็พวกผักชีผักนู่นนี่นั่นแล้วก็สะระแหน่นะทุกคน
อันนี้ตายแล้วเนี่ย
เขายังไม่ตายแค่แดดมันแรงเขาแค่เหี่ยวนิดเดียวเอง
เดี๋ยวปากหม้อ
ปากหม้อ ปากหม้อ ผักปลาไม่โตเพราะปากหม้อเนี่ยแหละ เนี่ยเราก็เด็ดให้เด็กๆในบ้านกินได้นะทุกคน พี่เปียกก็กินนะทุกคนนี่ ไม่ใช่แบ่งคนอื่นบ้างดิปากหม้อเฮ้ย ขโมยกะเพราก็ไปเฉยเลยอ่ะเขาอุตส่าห์เด็ดมาให้พี่เปียกพี่เปียกโอ้กินเลย อันนี้ก็คือชุดเลี้ยงน้องไส้เดือนที่ท็อปสั่งมาทุกคนเราสามารถเอาอึน้องเนี่ยมาเลี้ยงเป็นต้นไม้สวยงามแบบนี้ก็ได้อันนี้คือต้นไม้ที่ท็อปปลูกในบ้านนะทุกคนแต่วันนี้ท็อปเอาออกมารับแดดข้างนอกนะทุกคนต้นนี้ก็คือต้นมะพร้าวทะเลทรายเห็นปะเหมือนมะพร้าวที่ถูกยอดส่วนเล็กนิดเดียวแล้วก็ต้นนี้คือต้นที่ท็อปชอบมากเลยทุกคนนี่ต้นนี้เลยต้นนี้เรียกว่าต้นบัวบกโขดนะทุกคนตอนนี้น้องกำลังโตขึ้นมาเงี้ยแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยน้องก็จะมีใบพัดแบบนี้เห็นไหมใบน้องเล็กมากเลยอะโอ้ดูดิน้องกิ่งสั่น ให้ดู น่ารักมาก
มันคือต้นเอเลี่ยน
เสียงหายเลย โอ้ยไม่ใช่น้องจะน่ารักเนี่ยดูดิน้องมีกิ่งปุ๊บแล้วน้องก็มีใบแค่นี้ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเลี้ยงไส้เดือนไปพร้อมกันดีกว่าทุกคนท็อปขออนุญาตขังบุคคลที่จะมากินไส้เดือนของท็อปทุกคนอาจจะมากินก็ได้เนี่ย อุปกรณ์ที่ท็อปสั่งมาทุกคนก็จะมีกระบะหรือว่ากล่องใส่รองเท้าที่ตอนนี้ แตกแล้วด้วยอะทุกคนแล้วก็มีอันนี้ถุงกระสอบอันนี้ก็คือ bedding นะทุกคนก็คือขี้วัวทุกคน ก็ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่ทุกคนคือเขาผ่านกระบวนการ process ในการแช่น้ำเอาไปทำการหมักนู่นนี่นั่นแล้วก็อันนี้เลยพระเอกของเราเลยแทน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  ไส้เดือนนะทุกคนสายพันธุ์ African Light Colour หรือเขาเรียกกันว่าไส้เดือน AF เพื่อดาวดวง
อันนั้นเดอะสตาร์ปะ
เอาผิด ไส้เดือน AF นะทุกคน เนื่องจากการขนส่งทำให้กระบะเราเป็นแบบนี้นิ้วออกมาได้แล้วไส้เดือนจะไม่ออกมาเหรอทุกคนเอานิ้วออกเข้าไม่ได้ <laughs> เราก็เลยทำการเจาะกระบะอันใหม่มาเรียบร้อยแล้วนี่สวยกว่าเดิมอีก
ก็คือซื้อร้าน20 บาทได้เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยดูดิเจาะสวยมากสวยของเขาอีกเอียงเลยเบี้ยวมาเลยทุกคนเดี๋ยวขอแกะกระบะออกมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย การเจาะรูนะทุกคนเพื่อให้ไส้เดือนเนี่ยไม่จมน้ำตายนะทุกคนคือไส้เดือนอ่ะเขาชอบชื้นเราก็จะต้องลดน้ำลงไปแต่ถ้าไม่มีรูระบายออกไปไส้เดือนเขาก็จะ เป็นไรรู้ไหม
ปวดขี้
ปวดขี้บ้าอะไรจมน้ำตายมาเรามาเริ่มทำกันเลยนะทุกคนขั้นแรกของเราก็คือเราจะต้องทำการเท bedding หรือว่าอาหารของเขานะทุกคน
ก็คือขี้วัวใช่ไหม
ใช่เทลงไปเลย
เพื่อเราต้องการอะไรให้เขากินแล้วให้เขาอึออกมาเหรอ
ใช่เราต้องการอื้อของน้องไส้เดือน
แล้วก็เอาอึเขาไปปลูกต้นไม้
ปลุกยาใช่ นี่ก็คือขี้วัวนะทุกคนไอ้จับขี้
เหม็นไหม
เหม็นอยู่ดิ ขั้นตอนต่อไปนะทุกคนเราก็จะต้องพรมน้ำแต่ว่าเราห้ามพรมน้ำแรงนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแน่นแล้วมันก็จะ แน่นน่ะแหละไส้เดือนมันก็จะไม่อยู่แล้วมันก็จะไม่กินนะทุกคน
แต่อันนี้มันแฉะแล้วนะ
ไหน
มันดูแฉะๆอยู่นะมันต้องพรมอีกไหม
นิดนึงได้ไหมอยากคมอ่ะ เสร็จแล้ว
โอ้ยเปียก
เสร็จแล้วเราต้องพรม
พรมแค่นี้เหรอ
มันชื้นแล้วไงเราก็เลยอยากพรมเฉยๆและนี่ก็คือพระเอกของงานเรานี่เอง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไหนอ่ะเฮ้ย ทำไมไม่เห็นตัวไส้เดือนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะช้อนน้องขึ้นมาให้ดูนะทุกคนนี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหเต็มเลย
โอ้ยอย่างเยอะนี่ทุกคนหน้าตาของน้องไส้เดือนก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
เอาน้องนิ่งจังตายไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ
อ้าว ไม่เนาะ น้องขยับแล้ว
ไหน
นี่ อ้าว
ตายแล้วหรือเปล่า
ไม่ นี่น้องขยับอยู่โอ้โหบอกน้องตายหัวใจเขาจะสลายเด้
ก็นึกว่าเดินทางมาไกล
นี่ไงน้องเต็มเลย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยน้องหนีอ่ะ
อ้าว
โอ้ย อ้าปากแล้ว
ไม่ อย่างเยอะเลย มือสั่นนี่ไม่ได้กลัวเด้ทุกคนแต่ว่าน้องเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าอันนี้เราสามารถเลี้ยงได้ขยายพันธุ์ต่อได้นะทุกคนได้ลูกได้หลานมาปุ๊บเราก็เอามาเลี้ยงเพิ่มอีกเป็น 2-3 กล่องได้เลย
ก็คือเลี้ยงจากกล่องเดียวก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วจะเดินกล่องเดียวก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็นกล่องที่2กล่องที่3ขั้นตอนต่อไปนะทุกคนเราจะต้องขุดรูไว้ตรงกลางนะทุกคนเพื่อเอาน้องลงไว้ตรงนี้ คราวนี้เราก็จะหยิบน้องนะทุกคนวางลงไว้ตรงกลางนะนี่แบบนี้เลย
ทำไมต้องใส่ตรงกลางอ่ะ
เพื่อให้น้อง อยู่ตรงกลางไง
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ตรงกลางเวลายังไม่ชินกับอันนี้ก็จะได้อยู่ตรงกลางไงหรือตรงนี้ร้อนไปอะไรเงี้ย
อ๋อให้น้องแบบว่าค่อยๆ
แล้วน้องค่อยๆแบบ ค่อยๆชินแล้วก็ค่อย
ค่อยๆปรับตัวใช่ไหม
ค่อยๆไป
อ๋อโอเค
โหน้องน่าจะชอบ bedding เราอยู่นะเนี่ยน้องไปตรงนู้นแล้ว
หลังจากนั้นนะทุกคนเราก็เอา bedding ที่น้องเคยอยู่เนี่ยทุกคนกบลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมอ่ะใครอยากได้แบบปุ๋ยดีๆในการปลูกผักปลูกต้นไม้ก็สามารถเลี้ยงน้องได้แบบนี้เลยนะทุกคนพอครบ1 เดือนปุ๊บเราก็
หนึ่งเดือนคืออะไรเหรอ
1 เดือนไงได้ยินว่าอะไร
หนึ่งเดือน
1 เดือน1 เดือนนะทุกคนเราก็สามารถเอากระบะเนี้ยเทลงไปในตะแกรงนะทุกคนตะแกรงที่มีความละเอียดนิดนึงแล้วเราก็ล่อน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 อึของน้องก็จะตกลงมาข้างล่างนะทุกคนอึอันนั้นอ่ะเราจะสามารถเอาไปปลูกผักปลูกต้นไม้ได้นะทุกคนแล้วก็น้องเนี่ยก็สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้น้องก็จะเพิ่มจำนวนประชากรเยอะขึ้นก็จะเพิ่มกระบะขึ้นนะทุกคนเป็น2กระบะ3กระบะดีไหม
ดีแต่ว่าก็คือให้น้องกินอึวัวใช่ไหม
ใช่น้องกินอึวัว
เขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยวัวเหรอ
ปุ๋ยขี้วัวนม
มูลวัวเหรอ
ใช่นี่ทุกคนดูสิน้องหายไปแล้วอ่ะทุกคนน้องชอนชัยลงไปข้างล่างแล้วนี่ไงนี่ไงเห็นน้องแล้วแล้วท็อปลืมบอกไปเลยใช่ไหมวัตถุประสงค์เลยประโยชน์ของมูลไส้เดือนท็อปบอกไปหรือยังอ่ะ
ปลูกผักไง
ไม่ใช่ประโยชน์ของมูลไส้เดือนนะทุกคนก็คือแบคทีเรียในกระเพาะอาหารของไส้เดือนเนี่ยมันจะสามารถตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่านดีกว่าเพื่อความแม่นยำนะทุกคนแบคทีเรียในระบบย่อยอาหารของไส้เดือนนะทุกคนจะผลิตตัวควบคุมการเจริญเติบโตของพืชเพื่อเพิ่มหน้าที่ในการรับผิดชอบในการเร่งเซลล์นะทุกคนให้พืชนั้นขยายตัวและแบ่งเซลล์แบบเยอะๆๆๆเลยซึ่งมีถึง 10,000 เท่าเลยนะทุกคนถ้าเปรียบเทียบกับแบบดินที่ผสมทั่วไปนะทุกคนแล้วก็ดินน่ะถ้าสมมุติว่าเราเอาอันเนี้ยมูลไส้เดือนอ่ะไปใส่ในดินที่เป็นดินเหนียวมันก็สามารถทำให้ดินนั้นร่วนขึ้นโอ้ดีป่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นดินทรายนะทุกคนเราใส่เข้าไปปุ๊บมันจะช่วยเพิ่มในการกักเก็บน้ำได้ด้วยโอ้โหเลิศ โอเคทุกคนน้องก็น่ารักมากเลยชอบและน้องก็มีประโยชน์มากมายเลยทุกคนของน้องเนี่ยโอ้โหมีคุณค่ามหาศาลเลยทุกคนไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไม่อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเขาชอบไปปลูกผักคุณปาล์ม30 วันปุ๊บผักของผมก็จะโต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 ใจเบ้งเลยแล้วผมก็จะผอมลงเพราะว่าผมกินแต่ผักลืมบอกอีกแล้วความจำเขาสั้นห้ามมาวางกับพื้นนะทุกคนเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีรูนะทุกคนน้องปึ๊บหายเลยเด้เราก็จะต้องเอา
ก็คือต้องอะไรค้ำไว้หน่อย
ใช่แล้วต้องเอาอะไรค้ำไว้หน่อยแล้วก็สายพันธุ์นี้ดีนิดนึงนะทุกคนก็คือน้องไม่ค่อยหนี
AF ใช่ไหม
Academy Fantasy ไม่ใช่ African Night Color